นะ เป็นไงครับ นี่เป็นไงดูละอองดูละออง อ่าอยากได้แบบนี้ไหมครับ อ่ามา เป็นไงนะครับอยากได้แบบนี้ไหมนะครับผมมี มีทั้งหมดน่ะในจำนวนย่อยมันน่ะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารุ่นนะครับห้ารุ่นย่อยมีอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรกเลยตัวจิ๋วนะครับสองจังหวะนะครับตัวนี้คันเล็กนะครับตัวนี้เริ่มต้นนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะตัวนี้นะครับถัดมาจะเป็นตัวสี่จังหวะนะครับนะสี่จังหวะน้ำหนักแค่ประมาณแปดโลเองนะครับเริ่มต้นสะตัว จี เอ็กซ์ สามสิบห้า สี่จังหวะสองแรงม้านะครับแล้วก็ตัวใหม่พิเศษเลยนะครับสี่จังหวะสี่แรงม้านะครับผมยังไม่พอลูกค้าบอกว่าเออคุณแม่ครับอยากได้ที่มีที่ม้วนสายในตัวนะครับที่ม้วนสายในตัวเพราะว่าไม่อยากใช้ที่ม้วนสายแยกมันไม่สะดวกนะครับเราก็เลยจัดการหาให้นะครับรุ่นห้าสิบเมตรจะเป็นตัวนี้นะครับที่ม้วนตรงนะครับนะจะเป็นรุ่นสามห้าห้าศูนย์ก็จะเป็นตัวที่ม้วนตรงห้าสิบเมตรถ้าหนึ่งร้อยเมตรเราอัปเกรดได้ฟรีเป็นตัวใหญ่เลยนี่ที่ม้วนสายนะครับร้อยห้าห้าเอ่อหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปนะหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปได้ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็ได้ตัวนี้นะครับผมมีรุ่นสามห้าห้าศูนย์อุปกรณ์พร้อมใช้นะครับผมและที่สำคัญพกพาง่ายนะครับแล้วก็สตาร์ทง่ายด้วยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูว่ามันสตาร์ทง่ายแค่ไหนนะครับ เป็นไงล่ะแจ๋ว